สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเชื่อมั่นศรัทธาปาฏิหาริย์บังเกิดขณะนี้คุณกำลังรับชมครับรายการศักดิ์สิทธิ์แดนสยามทาง patihan channel นะครับและคุณผู้ชมก็กำลังอยู่กับผมครับหนุ่มน้อยหน้ามนคนน่ารักป๊อกนิธิโรจน์นันทวุฒิวงศ์เป็นประจำเช่นเคยครับกับรายการศักดิ์สิทธิ์แดนสยามของเราครับจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับของดีของขลังนะครับแห่งประเทศไทยของเรานั่นเองนำให้คุณผู้ชมทาง patihan channel ได้รู้ลึกนะครับได้รู้จักได้รู้จริงนะครับแน่นอนการที่จะรู้จริงได้เราต้องมีกูรูครับและวันนี้กูรูคนสำคัญของรายการเราก็พร้อมแล้วนะครับนั่นคืออาจารย์เอกกูรูสยามท่านอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับแหมจะบอกว่าไม่พร้อมก็ไม่ได้พร้อมแล้วก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไงอาจารย์พร้อมที่จะคุยกับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> อ่าครับผม ครับ
อาจารย์เอกกูรูสยามอยู่ในรายการแล้วแต่คุณผู้ชมครับพร้อมหรือยัง
นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ต้องรับชมและรับฟังกัน
นะครับ
นะครับ
ถ้าพร้อมก็โทรมาบอกด้วย นะฮะ 18885830 888 แล้วก็ 18007093 079นะฮะพร้อมที่จะทักทายกันพร้อมที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องครับไม่ได้จำกัดเรื่องราวเลยนะฮะ
<laughs> นะครับ นะครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ทักทายเราเหมือนเป็นพี่เป็นน้องคนในครอบครัว
ครับ ก็สำหรับช่วงแรกของเราวันนี้เนาะก็โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเอ่ยชื่อผมในบ้านเราอะนะเขาก็เรียกเอกดนตรีสยามมั่ง
ครับ ครับ อืม
อ้าวทำไมเรียกดนตรีสยาม เราเล่นดนตรีเป็น
ครับ
ดนตรีไทยนะดนตรีสากลก็ได้นิดหน่อยทีนี้เนี่ยดนตรีกับพิธีกรรมมันเกี่ยวเนื่องกันเหมือนเปิดตอนเปิดรายการเรามาเห็นไหม
อืม ครับผม
พอมีพิธีกรรมปั๊บเดี๋ยวก็มีดนตรีละ
อืม
ฮะมีพิธีกรรมมีเครื่องประกอบจังหวะ
ครับผม
ฉะนั้นดนตรีกับพิธีกรรมนะมันเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงโบราณจนปัจจุบันละตั้งแต่โบราณนานมาละ
อืม ทุก
ทีนี้มันก็ทั่วทุกภาคอะเหนือกลางอีสานใต้ภาคเหนือมันก็จะมีวงอะไรที่มันเป็นอย่างเสียงของเป็นนั่นแอดของรายการเราอะ
ครับผม เสียงเลยก็
สารพัดอะวงใหญ่ๆอย่างเงี้ย <coughs> ของภาคเหนือนะแบบนี้
เขา เขาเรียกวงอะไรอาจารย์
มันเป็นวงขบวนแห่
อืม
ของภาคเหนือแต่ของเราเนี่ยผมเพราะทีเดียวเพลงของต้นรายการเรานะครับส่วนภาคกลางก็จะมีพวกระนาดปี่พาทย์ราชโพนอีสานก็จะมีแคน
ครับ อ่า มีแคนมีพิณมีโหวต
แต่ภาคใต้เป็นปี่ฮะ
ปี่ชวาของ
ปี่ของเขาเขาจะมีปี่ภาคใต้ก็มันก็ชวามั่งไม่ชวามั่งก็ว่าไปนะฮะทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนั่นแหละดนตรีกับพิธีกรรม
อืม ครับ
ให้ชื่อตัวผมเนี่ยก็จะมาถึงได้บางทีเรียกเอกดนตรีไทยเพราะเราเห็นเคยเห็นเราเล่นดนตรีไทยให้เห็นเขาก็เรียกกันไปตามลักษณะของเรา
อื ม ครับ
ซึ่งนั่นแหละมาเป็นผู้รู้ในวันนี้ก็คือต้องแจ้งก่อนว่าเมื่อเช้าเกือบจะหยิบเครื่องดนตรีเล็กๆมาเล่นให้ฟังละ
โอ้จริงเหรออาจารย์
นั่นน่ะสิเมื่อเช้าหยิบเจอขลุ่ยวางอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
โอ้โหถ้าเป่ามัน
ขลุ่ยกับคอมพิวเตอร์นี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ
นึกว่านี่พี่หนูมิเตอร์
ใช่ไหมเอาสักหน่อยเดี๋ยวจะได้รับชมรับฟังแน่นอน
สักหน่อยนึง เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอาให้อาจารย์เป่าขลุ่ยให้ฟังดีกว่านะ
สักนิดหนึ่งนะ วันนี้พิธีกรรมชีวิตจริงๆอยากจะนำเสนอเรื่องการสวดมนต์
ครับผม
การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านในเรือน
อืม
เกิดขึ้นกับเรา
ตลอดเลยนะ
โดยเฉพาะคือผมเนี่ยจะเน้นนะพิธีกรรมจะเน้นความเป็นส่วนตัวของท่าน
ครับ
ให้ท่านทำสามารถทำได้รู้จริงรู้ลึกและทำได้นะครับผมไม่เคอะไม่เขินในการทำพิธีกรรมการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยดียังไง
ครับ
การสวดมนต์ไหว้พระอย่างที่หนึ่งจิตใจเรานิ่งถึงบอกเช้าอย่าทะเลาะกันก่อนสวดมนต์ไหว้พระแล้วทำใจสบายๆค้าขายไปเถอะ
อืม ครับ อืม
เจรจาไปเถอะทำงานไปเถอะดีทั้งวัน
ครับ
อันนี้เราเน้นนะหลังจากมีวัตถุมงคลพิเศษในรายการเราได้ไปแล้วเนี่ยเช้ามาต้องตั้งหลักก่อนอย่างแรก
ตั้งจิตเลยนะครับสวดมนต์
ครับผม ทำไมล่ะพระสงฆ์เช้ามาเขาถึงทำวัดเช้าแล้วเย็นมาเขาทำวัดเย็นพระสงฆ์นี่เช้าเย็นเลยนะ
อืมครับ
ผู้ทรงศีลนะเช้าเย็นนะผู้ถือพจน์ต่างๆก็จะมีการสวดมนต์ผมเองเนี่ยแม้กระทั่งเวลาก่อนนอนก็จะมี
ครับผม
เป็นการส่วนตัวต้องกำหนดเลย
อันนี้ต้องสวดบทยาวบทสั้นนะหรือว่าแล้วแต่
โอ้โหความเป็นจริงความเป็นชีวิตมนุษย์ <coughs> หรือคนปกติธรรมดาเนี่ย สั้นง่ายแล้วก็ต้องตั้งสติให้เร็วที่สุด ก่อนนอนเนี่ยสุดท้ายสุดเลยเนี่ยหลังจากสวดมนต์แล้วอะไรแล้วพุทโธสองคำเอง
หึ
ลมหายใจไปจับที่พุทแล้วก็โธคนเราเนี่ยมีมาตั้งแต่เกิดเลยนะคือลมหายใจ
ครับ
แต่เชื่อไหมในเวลาจิตใจที่เราไม่สงบหรือไม่มีสมาธิหายใจไม่เป็นระส่ำเลย
เรียกว่า
สั้นมั่งยาวมั่ง
เป็นไม่เป็นระบบอะไม่เป็นระบบใช่ไหมอืม
ใจไม่ดีไม่เป็นระบบ ปอดก็ทำงานไม่ดี
อืม
ร่างกายก็จะไม่ดีเพราะปอดในแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับถ้าเราหายใจยาวตลอดหายใจเข้าพุทหายใจเข้าออกโธเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เราเนี่ยมีสภาพร่างกายที่เป็นปกติ
อ๋อคือปรับลมหายใจระดับการหายใจให้มันมีสติ
นะครับผม ใช่ถ้าพูดเชิงวิทยาศาสตร์แต่ความจริงมันคือการทำสมาธิถ้าพูดในเชิงแบบความศักดิ์สิทธิ์ของรายการเรา
อืมครับ ครับ ศักดิ์สิทธิ์แดนสยาม
นะครับเราพูดแล้วเป็นเชิงการทำสมาธินั่นแหละครับแต่อย่างง่ายฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ไหว้พระซะก่อนโดยปกติแล้วโดยธรรมเนียมก็
ครับ อืม
นะโมสามจบมันคืออะไรมั่งเราก็ไหว้พระสินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ครับ
นะครับสามจบ นะครับอยากจะสวดมนต์บทไหนถ้าบอกว่าไหว้พระย่อเขาก็จะบอกว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิผมว่าทุกประเทศเหมือนกันไทยลาวพี่น้อง
อรหัง ครับ
เขมรก็เหมือนกันผมก็เคยไปมานะแล้วก็ว่าไหว้พระย่อหรือถ้าใครบอกว่าเรามีความรู้มากหน่อยว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสามห้องสรรเสริญนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็คืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตินี่ห้องพุทธคุณห้องพระธรรมคุณก็คือ
สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรม พุทโธ ครับ
สวากขาโต ภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหินี่ห้องธรรมคุณนะครับ
เอหิปัสสิโก ครับ ครับ
ห้องสังฆคุณสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริ
ปุริส
ปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอภควโตอาหุเนโยปเนโยทักขิเนโยอัญชนิโย
ยุคา
อนุตตรังปุญญเขตัง
กำลังปุญญเขตังโลก
นี่ลูกสาวอาจารย์5 ขวบนี่ก็ท่องได้นะตอนกลางคืน
ต้องได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับอาจารย์
นะครับก็จะเป็นลูกสาวอาจารย์ได้ยังไง5 ขวบเช้านี่ติดมาด้วย
ครับผม
ฉันก็กาดท่องทวนให้เขาฟัง
ครับ
นะครับเขาก็นั่งอยู่ข้างในนะทีนี้เนี่ยทำไมถึงเน้นตรงนี้เน้นย้ำตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าการสวดมนต์เนี่ยมันหมายถึงการทำน้ำมนต์ไปด้วย
อ๋อยังไงยังไงยังไง
เข้าใจไหมฮะในระหว่างที่สวดมนต์เนี่ยทุกวันก่อนที่อาจารย์ตั้งขันน้ำแล้วก็เอาเทียนพาดแล้วจุดเนี่ยสวดมนต์เนี่ยจุดเทียนแล้วก็เอาผ้าที่ปากขันไว้ก่อนเลยอาราธนาพระไว้พร้อมแล้วสวดมนต์ไปเลย
อ่า ครับ ครับ
สวดมนต์จบแล้วก็อธิษฐานให้น้ำนั้นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จะไปใช้ในการใดก็ว่าไปนี่แหละคือพิธีกรรมในตอนเช้าส่วนตัวจริงๆทุกท่านควรทำนะครับผมเพราะไม่ใช่เวลาฉุกละหุกเข้าตาจนซะแล้วคนนั้นอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้เกิดผิดปกติจะไปทำน้ำมนต์ตรงนั้นจิตใจเรามันก็ไม่ได้มีวอกแวกนะครับ
อ๋อ ครับผม อืม ไม่ วอกแวกมันวอกแวกอืม
มันก็ไม่มีสมาธิมันก็ไม่มีกำลังยกเว้นคนที่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนั้นประจำมาอยู่แล้วตั้งแต่เล็กๆเพราะหมอผีไงคนที่เขาเก่งเรื่องวิชาอาคมเขาจึงมีสมาธิในการจะทำน้ำมนต์ในเวลานั้นแต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญพอทำแล้วใจมันก็ตุ้มๆต่อมๆตกใจ
อ๋อ ใช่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  ครับ อืม
หายใจสั้นๆยาวๆสั้นๆยาวๆไม่มีสมาธิไม่เกิดพลัง
ครับ
น้ำพระพุทธมนต์นั้นก็จะศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเราไม่มีส่วนเข้าไปช่วยเลย
อืม ครับ
นะครับตรงนี้สำคัญฉะนั้นเนี่ยทำอะไรตั้งสติก่อนครับก่อนสตาร์ทนะฮะ
อืมไม่ใช่รถแต่คือทุกอย่างแหละมันก็เหมือนสตาร์ทชีวิตนั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ ทุกอย่างนะตั้งสติก่อนนะก่อนจะเริ่มต้นนะครับผมพอดีเขาอยู่ทางอเมริกากันใช้คำว่าสตาร์ทก็คงโอเคนะครับ
เริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นเริ่มต้นถูกต้องถูกต้อง
เริ่มต้นฉะนั้นเนี่ย เช้าของทุกวันครับไหว้พระสวดมนต์กันสักนิดนึงนะครับถ้าท่องอะไรไม่ได้เลยก็พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ไปเลย
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
ถ้าเขาสามรอบไม่ได้เอานี่อย่างเดียววนไปวนมาจะกี่รอบกี่จบว่าไปเพราะหลวงปู่ดูท่านก็สอนอย่างนี้บ้านเรานะฮะ
อ๋อโอเค ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์ก็ดี
อืม
นะครับผมการทำน้ำมนต์ก็ดีเป็นพิธีกรรมส่วนตัวซึ่งเราควรรอบรู้และควรทำเป็น
ครับ
นะครับในส่วนของเรื่องของ การที่จะนำวัตถุมงคลต่างๆไปใช้ให้ได้ผลมันก็ต้องเริ่มจากตรงนี้เช่นกัน นะครับผม
ใช่ถ้าคุณสวดมนต์ไม่เป็นคุณก็ไป
ก็ยากนิดหนึ่งถ้าสวดมนต์ไม่เป็นเราก็จะภาวนาสั้นๆ2คำ
บูชาลำบากอ่ะ ยังไงจ๊ะ
พุทโธ
อ๋อ
นะครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธรอบหลายๆครั้งสัก5จบ7จบ
อ๋อเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครสวดมนต์ไม่เป็นก็พุทโธพุทโธอย่างเดียวก็ได้อยู่
อย่างเดียว มันจำเป็นเพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา อื
เขาก็เป็นฝรั่งเงี้ยเป็นชาวต่างชาติพุทโธ
ม
พุทโธ ถ้าเกิดสมมุติเธอตกไปทิเบตเธอก็ต้องท่องโอมมณีปัทเมหุม
หืม
โอมณีปัทเมหุม
นั่นไง นั่นไงบทสวดมาประหลาดอีกแล้ว
เห็นไหมใช่ไหมถ้าคุณไปทิเบตเขาให้ท่องแค่นี้
อืมคือบทแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน
นะครับ แต่ละชาติแต่ละภาษาเขาจะมี
อืม
ถ้าเกิดคุณไปเมืองจีนนัมโมนีทอฮุก
หืม เอาละคุณผู้ชมมาเยอะแล้ว
อ้าว ใช่ฮะถ้ามันจะมีสั้นๆของแต่ละชาติแต่ละภาษา
มา อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปนู่นเลย ญี่ปุ่นตอนนี้กำลังฮิตเลย
ครับ
นัมเมียวโฮเลงเงเคียว เมื่อวานนี่มาเมืองไทยเป็นพันองค์เป็นพันคนนะ แล้วท่านอาจารย์ใหญ่เขาก็มาด้วยมาฉลองเจดีย์วัดปากน้ำเขามากังไกลไม่ทำอะไรเลยครับมาสวดมนต์
อืม อ๋อ ครับ
คุณเชื่อผมไหมเดินทางมาเนี่ยข้ามโลกมาเนี่ยข้ามซีกมาเนี่ย
ใช่ ข้าม
มารวมตัวกันเพื่อมาสวดมนต์และมาอธิษฐานจิตฉะนั้นเช้าวันนี้พิธีกรรมของวันนี้กับชีวิตของเราจริงๆเลยซึ่งใกล้ตัวที่สุดผมจะไม่พูดพิธีกรรมที่ห่างไกลและจัดยากทำยากคือการสวดมนต์และอธิษฐานจิตสองอย่างสวดมนต์และต้องอธิษฐานนะ
บินข้ามมาเนี่ย ครับ อืม ครับผม เอาต้องตั้งจิตอธิษฐานด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ต้องมีเป้าหมายสิ
เอาไม่ได้อยู่ดีอยากสวดก็สวดอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่นะครับสุดท้ายเนี่ยถ้าคนที่เก่งหน่อยก็จะเริ่มแผ่เมตตาอุทิศกุศลด้วยกรวดน้ำอันนี้มันของ
อืม ยะถาแล้วอาจารย์
ถ้าของโบราณเขานะเขาจะว่าอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตราอาจาริโยปการาจยาตกาปิยามะมัง
อ๋อ ครับ
สุริโยจันทิมาจันโทเนี่ย ว่าไปจนจบ
อืมแต่
ก็คือกรวดน้ำอิมินาบทใหญ่ อิมินาบทใหญ่มีมานานแค่ไหนไม่รู้แต่ก็เป็นร้อยเป็นพันปีแต่ยะถาวริวหามีสมัยร.4นี่เอง
อ๋อ ครับแต่ สมัยผมเรียนสมัยถ้าเกิดไปเข้าสมัยเรียนนะครับย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีนะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
โอ้โหก็นานเหมือนกันนะ
ก็คือ
เวลาสวดมนต์เสร็จก็จะมีสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ครับผม อันนี้แผ่เมตตาตามระบบ
อ๋อ
อันนี้โอเคอยู่แล้วแผ่เมตตาแต่การอุทิศกุศลกรวดน้ำอุทิศกุศลเนี่ยอนุโมทนาวิธีไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกันอาจารย์ เอ้าเหรอ
ยะถานี่ให้ผีสัพพีนะให้คน
อุ้ย
ไอ้ท่อนเนี้ยยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกรรมติ
สัพพี เวนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง อานะอ๋อเปต
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสัมกปา
ปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังก กันโท
จันโทปนิรโสยถามณิโชติระโสยถาอันนี้ให้ผี
โสยะถามณิโชติระโสยะถา อันนี้ให้ผีด้วยไหม
ต่อไปคนสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโย
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโก
ทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
วิวาทนาสีสีสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
อายุวันโนสุขังพลัง
ทุกคนจะรอท่อนนี้
ตอนนี้ทุกคน
อายุวันโนสุขังพระลัง
อายุวันโนสุขังพลังเสร็จละจบละนะฮะ
เฮ้ยนี่จังหวะ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ
คือเฮ้ยรับ พรพอดี
พุทธมนต์กับพิธีกรรมเนี่ยมันมีมาแต่เดิม
ครับ
ทีนี้ไอ้ที่เราทำได้และเกิดในบ้านเรือนเราเราก็ทำนะฮะแต่ฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย
อื ม
สุดท้ายถ้าคนมีความสามารถหน่อยสวดมนต์เสร็จให้ถวายพรพระ
ครับ
ชยันโต
โพธิยามุเล
ใช่อันนั้นเนี่ยสำคัญตรงไหนรู้ไหมอย่างผมพอบวชเป็นพระสงฆ์เสร็จปั๊บเนี่ยว่างๆต้องรูปตอนที่บวชมาให้ดูซะแล้ว
ครับ ยังไงอาจารย์ เอาต้องเอามาให้ดู
สักใบนะฮะ
ก็อันนี้เป็นพิธีกรรมได้เพราะเป็นพิธีกรรมที่คนศาสนาพุทธจะต้องทำในจะ
นะครับผม ครับ ต้องผ่านครั้งหนึ่งของลูกผู้ชายนะครับผม
ผ่านครั้งหนึ่งในชีวิตใช่
ไม่น่าเชื่อผมไปเจออาจารย์ผมเมื่อวานก่อนเนี่ยอาจารย์แอบบวชปีที่แล้วอาจารย์น่ะเพิ่งเกษียณ50-60บวชฉลองเกษียณ
หืม
เขาทำบุญกันอย่างนี้นะ
แล้วมีอย่างนี้ด้วยเหรออาจารย์เดี๋ยวนี้
เอามีก็ของผมนี่ที่ผมบวชก็เนื่องจากในวาระของคุณแม่
อืม
หายป่วยคือหายสนิทแล้วนะเราถึงบวชจำเคล็ดไปอย่างหนึ่งนะคนกำลังป่วยๆอยู่อย่าไปบวชอุทิศกุศลตรงนั้น
ครับ อืม อ้าว หมายถึงว่าเราบนหรือเปล่าไม่ได้บน
มันเหมือนการบนไงมันก็ไม่ควร เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่เขาเจ็บป่วยเราควรเป็นกำลังใจ
อ๋อ ครับ
ไปพยาบาลดูแลไปคุยไปเล่นด้วยคุณป่วยแล้วมีใครมาอยู่ข้างรู้สึกดีไหม
อืม ดี
แต่ถ้ามันหนีไปบวชไม่มาดูแลคุณนะคุณต้องดิ้นรนอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะเป็นทุกข์กันมากกันว่ามันทิ้งเราเว้ยมันไม่มาดูเราทุกข์อยู่คนเดียวไม่รู้เรื่องอ่ะแต่มาคนป่วยนี่จิตตกนะ
ครับคิดสารพัดคิดนะครับ
อำนาจจิตไม่มี จะสวดมนต์น่ะก็ยากจะแค่พุทโธยังยากเลยถ้าคนไม่เคย
อืม
ICU ไม่รู้ผมก็เคยผ่านมาแล้วนะ
ฮะ
ICU เคยไปเที่ยวมาแล้วนะ
จริงเหรออาจารย์ตอนนั้นเป็นอะไรตอนนั้นเป็นอะไรย้อน
เคยป่วยหนัก
ป่วยหนักเลย
รักษาสุขภาพดีแต่หลังรายการจะคุยกัน
อืมทำงานเยอะไง ทำงานเยอะก็อย่างนี้แหละ
โอ้ยเนี่ยก็ช่วงก่อนนี้สาวม่านไม่กระแดนไง
ครับ
ท้องด้วยทำงานหนักเป็นไงสรุปน็อกเข้าโรงพยาบาลไป
เออใช่ น็อก เป็นเลือด
บอกกับทุกคนเลยว่า อย่าไปห่วงงานรักษาสุขภาพบ้าง
ใช่ สำคัญสุดคือเราเข้าใจครับว่าทุกคนต้องการเงินแต่สิ่ง่สำคัญที่สุดในชีวิตที่คุณจะใช้เงินได้นั่นก็คือร่างกายของคุณสุขภาพของคุณ
ใช ครับ ฉะนั้นในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความเหลือเชื่อต่างๆตรงนี้ในชีวิตมนุษย์เราสุดท้ายสุดมันต้องไปถึงตรงนั้น
ครับ
ฉะนั้นผมเคยไปถึงมาแล้ว
อือหือ
ต้องกลับมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังว่าทุกคนจะสวดมนต์ควรมีสติก่อนสตาร์ททำซะก่อนตอนที่ร่างกายมันยังไหวถ้าเวลาที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยพุทกับโทยังแทบทำไม่ได้เลย
ครับ
มันกำหนดได้ไม่นานหรอกมันสภาพร่างกายมันจะแย่อยู่แล้วคือพูดง่ายๆสัญญาคือความคิด
อื ม
ความนึกอ่านของเราเนี่ยมันวิปลาสซะแล้วคือมันเริ่มจะแย่แล้วคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดเอาแล้วกันคิดเดี๋ยวเหนือเดี๋ยวใต้เหมือนคนบ้า
แย่ลงเลยนะ ครับ
คือมันจะแย่อยู่แล้วตรงนั้นน่ะคิดวิตกกังวลไปหมด
อืม มันถึงเป็นคนวิตกจริตไปเลยนะช่วงเวลา ICU เนี่ย
คือช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยถ้าใครไม่เคยไม่รู้หรอกมันเป็นยังไง มันจะเหมือนคนที่เป็นไข้หนักๆถ้าคนเคยเป็นไข้หนักๆก็ตรงนั้นแหละฉะนั้นดีที่สุดคือนอนซะดีกว่าเห็นไหมร่างกายยังบอกให้
ช่วงเวลา ใช่
reset ตัวเองคือให้หลับไปเลย
พักผ่อน ใช่
ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปรอให้มันหนักถึงขั้นขนาดนั้น
งั้นเดี๋ยวอาจารย์จัดเลยนะครับ
ใช่ไหม
ผมจะเข้าฌานแล้วนะครับอาจารย์ครับเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตรงนี้เวลาที่เราจะต้องคุยกันนะฮะ
<laughs> แหมผมก็นึกว่าจะเข้าฌานให้คุณผู้ชมดู
ฉะนั้นเรื่องพิธีกรรมของชีวิตตอนในช่วงเช้าของวันนี้ของผมนะแต่ที่นู่นคงเป็นช่วงเย็น
ครับ
จริงๆแล้วมันเช้ากับเย็นฮะสองเวลาจริงๆจะดึงมาตรงนี้แหละก่อนจะนอนฮะ
ครับ
reset ตัวเองครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
สวดมนต์ทำให้จิตเป็นสมาธินะฮะ
ถ้า ได้
ตอนเช้าครั้งหนึ่ง นะฮะฉะนั้น
แล้วก่อนนอนถ้าเกิดมีเวลาก็ก่อนนอนอีกรอบ
ครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ได้แล้วนะพิธีกรรมชีวิตเดี๋ยวเราพักกันสักหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงของรอบรู้เรื่องของขลังครับ
นะครับผม